ฮัลโหล สวัสดีไทยแลนด์ สวัสดีครับพี่น้องทุกคน ตอนนี้เรามาถึงไทยแลนด์แล้วนะครับผม เพิ่งลงจากเครื่องครับนี่ เพิ่งลงจากสนามบินครับ เพิ่งฮอดสนามบินครับ เพิ่งลงจากเครื่องครับผม โอ๊ย เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นห่วงนะครับผม ขอบคุณทุกความห่วงใยด้วยนะครับที่คอมเมนต์มานะครับ บ่ทันได้ตอบผู้ใดครับ เพิ่งลงเครื่องครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ถามข่าวถามคราว ที่เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ถึงไทยแล้วอย่างปลอดภัยครับทุกคน ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ หลาย ๆ คนมาเม้นในคอมเมนต์ในเพจก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับ น่ารักมากเลย ถึงไทยแล้วนะครับตอนนี้ ว้าย ดีใจมากเลย คิดถึงบ้าน คิดถึงไทย ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดไทยแล้ว เดี๋ยวบัดนี้ก็สิรอเอากระเป๋าครับ เพราะว่าคนกับกระเป๋ามาคนละไฟลต์ครับ มาคนละสายการบิน ต้องรอเอากระเป๋าอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องไปเช็กกระเป๋าว่ามาถึงหรือยัง <laughs> เพราะว่าจริง ๆ ในไฟลต์กระเป๋าจะมาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครับผม แต่ว่าคนมาถึงก่อนนะครับ ตอนนี้ เจ็ดโมง หกโมงกว่า เจ็ดโมงเช้าครับผม คนน่าจะมาถึงก่อนกระเป๋า <laughs> เออ นะครับ เดี๋ยวค่อยไปติดต่อเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ถึงไทยอย่างปลอดภัยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวว่าง ๆ เรามาคุยกันนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาวเลียวซุผู้ซุคนนำเด้อ ถึงไทยอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ผู้ใดอยู่กรุงเทพมาทักทายได้เด้อ ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับผม อยู่กรุงเทพจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ สำหรับใครที่อยู่กรุงเทพ หรือว่าอยู่แถวใกล้ ๆ ก็มาเจอกันได้นะครับ ทักเข้ามาในข้อความเพจได้นะครับผม เจอกันได้นะครับผม กินข้าวกันนะครับ <laughs> มากินข้าวกันพี่น้อง มา พาไป พาไปเลี้ยงตำบักหุ่งแหน่ ผู้ใดรู้จักร้านแซ่บแซ่บ อยากกินตำบักหุ่งแบบตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ถึงถึง ปลาแดกนัวนัว ตวงตวงจั่งซี้นะพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว ตอนนี้ก็ย่าง ย่างท่าเอากระเป๋าก่อน โอ้ย <laughs> ดีใจมากเลยถึงไทยแล้ว เอ้า พี่น้องจั่งคุยกันครับผม บาดนี้ หาเอากระเป๋าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ขอบคุณหลายหลายครับ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ในข้อความในเทิงคอมเมนต์นำเด้อครับผม ขอบคุณหลายหลายครับ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวสิมาทักทาย เดี๋ยวสิมาทำคลิปบอกเทคนิคดี ๆ เหมือนเดิมนั่นแหละครับผม ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปเอากระเป๋าก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย